ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาหากับข้าวเหมือนเดิมครับ มาช่วงเช้าครับวันนี้ อากาศดีครับ มีลมโชยเย็นสบายครับ มารอบนี้เขาข้าวที่เขาหว่านไว้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ ก็มีเสียงนกเขาใหญ่ร้องเป็นช่วงๆครับแถวๆโน้นครับ ก็จะลองเดินเข้าไปหาเลาะยิงดูครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะมานไหมครับ มาจากกับเจ้า M4 ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ครับผมไปกันเลยครับ โดนครับ บินไปเกาะสักไกลนะครับ แต่ขนกระจายครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลองเดินตามไปดูครับ โดนครับ นกเขาชวา อึดมากเลยครับ ขนกระจายยังไม่อยู่ครับ เสียดายนกเขาชวาเมื่อกี้ครับ โดนสะขนกระจายเลยแต่ไม่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวเดินต่อครับ เรียบร้อยครับ นกเขาไฟระยะ 45 เมตรครับ มีสองตัวครับ อีกตัวหนึ่งบินออกไปแล้วบินกลับมาครับ ขยับไปอยู่ที่ระยะประมาณ 60 เมตรครับ โดนเฉียดๆครับ เห็นแต่ขนปลิว เดี๋ยวไปเก็บตัวแรกครับ โอเคครับ นี่ครับตัวแรก เป็นนกเขาใหญ่ครับ ไม่ใช่นกเขาไฟครับ ตัวที่สองบินไปเกาะนู่นครับ ยิงโดนเฉียดๆ โอเคครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานครับ ยิงโดนก็ไม่อยู่ครับ ยิงไปสี่ตัว ได้แค่ตัวเดียวครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้จบไปที่หนึ่งแต้มครับ สวัสดีครับ